นี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่อง Yureekoe Channel วันนี้นะคะ เราอยู่ที่ร้าน Bake a Wish นะคะ
น้องถอยออกไปอีกค่ะถอยออกไปหน่อย โอเค
เราอยู่ที่ร้าน Bake a Wish สาขาสยามเซ็นเตอร์นะคะ คืออะไรใช่ค่ะ เฉพาะสาขาสยามเซ็นเตอร์เนาะสยามเซ็นเตอร์เนี้ยนะคะ จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ แค่ที่ที่เดียวนะคะ
ตอนนี้ได้คิวแล้วยัง
ได้คิวแล้ว50
ตอนนี้รอคิวอยู่นะคะ
37
เดี๋ยวไว้ไปเจอกันข้างในเนาะ
คือถ้าจะเป็นบุฟเฟ่ต์มีที่นี่ที่เดียวนะคะ แต่ว่า คือมันจะเป็นร้านขายขนมหวานเนาะแต่ว่า จะเป็นบุฟเฟ่ต์เฉพาะที่นี่นะคะค่ะแล้วก็ถ้าได้ตัวเราเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ
โอ้ เดี๋ยวไปเจอกันข้างในระหว่างนี้รอคิวก่อน ตอนนี้คิวที่37
เรา50
เรา50โหอีกนานเลยโอเค
อีก10 กว่าคิว20กว่าคิวนะคะ
ค่ะ
ทุกคนมีเวลา1 ชั่วโมงไงลูก ก็ต้องมา
รอคิวยังไม่ได้เลยค่ะทุกคน อีกครึ่งชั่วโมง
นั่งเล่นเล่น
ทำไมเราไม่สิ ทุกคนนี่จะเรา50นะคะ ตอนนี้ก็คิวที่49แล้ว49นี่เดี๋ยวซูมเข้าไปให้ดู นี่เห็นไหมคิวไปแล้วค่ะ
อีกหนึ่งคิว
อีกหนึ่งคิวนะ
โอเค
รอ
ได้คิวแล้วค่ะ
ชั่วโมงครึ่ง3ท่านครับ
นั่งได้1 ชั่วโมงครึ่ง
มันจะมีนี่ตามป้ายคือถ้า350นะคะ จะชั่วโมงหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้า
ชั่วโมงครึ่ง
399บาทจะเป็นชั่วโมงครึ่ง
อ๋อ
นะคะ ส่วนแก้วน้ำพลาสติกและไอศกรีมแมกนัมรบกวนลูกค้าไม่นำออกจากร้านนะคะ ทั้งหมด 1,197 ค่ะ ขออนุญาตรับมา2ท่านนะคะ
เดี๋ยวคุณแม่ขอเดินเข้าไปก่อน ไปเดินไปก่อน
เบอร์อะไรนะโต๊ะเบอร์อะไรนะ
เบอร์อะไรคะลูก
17 ค่ะ 17
เบอร์ 17 ค่ะ ไปถ่ายอาหารให้ดูก่อนก่อนที่จะไปนั่งโต๊ะ นี่นะคะทุกคน
อันนี้จะเป็นเดือนตุลานะทุกคนก็จะเป็นธีมฮาโลวีนนะคะ
อ๋อเป็นธีมฮาโลวีนใช่ไหมคะลูกปะเดินเข้าไปข้างในเลย
ถ้าเราจะกลับก่อน
นี่นะคะได้โต๊ะแล้ว
เขามีถุงมือให้ใส่ตลอดเวลานะ
อ๋อแต่มาที่ร้านเนาะช่วงโควิดเขาให้ใส่ถุงมือตลอดเวลานะคะทุกคน
ครับได้ครับ
ได้ อ่ะแล้วเราก็เลื่อนเก้าอี้มา
กระเป๋าวางตรงนั้นเลยก็ได้หรือไม่
แล้วก็ไอติมแมกนัมกับแก้วที่เขาใส่พวกขนมห้ามเอากลับบ้านใช่ไหม
ได้ครับ
เมื่อกี้ถ้า350คือนั่งได้1 ชั่วโมงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ชั่วโมงครึ่งก็คิดไป399เนาะ
ใช่
โอเคบ้าไปตักอาหารกันเลยค่ะวันนี้ตักน้ำแข็งนะคะเติมน้ำเป็นแก้วพลาสติกเนาะ
เดี๋ยวก่อนนะ
เติมให้คุณแม่ด้วยค่ะ
มันมีน้ำอยู่
เทออกไปเทน้ำออกไป โอเคอ่ะให้หลบคุณพี่ก่อนหลบให้พี่ก่อนค่ะอ่ะน้องเอาแก้วออกไปค่ะลูก โอเคขอบคุณค่ะไป ไปตักน้ำกันเลย
แต่ว่าของเขามันมีน้ำเปล่าที่มันน้ำแข็งละลายไปแล้ว
เออไม่เป็นไรค่ะ มาคุณแม่เอาน้ำอะไรดี
อันนี้เป็นน้ำเลมอน มีบลูเบอร์รี่มีชาเขียวใส่แล้วก็
เอานี่ก็ได้
เอาเลมอนนะคะ
เอาเลมอน
พอนะ
อันนี้น้ำอะไรอ่ะลูกน่ะ
เป็นอะไรทุกอย่าง
เหมือนชาเนาะ เอาเลมอนก็ได้ค่ะให้คุณแม่ มากดเอง
พอคุณไม่หยิบเลยค่ะ
นี่นะคะพี่ยูรีเข้ามา นั่งที่โต๊ะแล้วก็ไปตักอาหารมากินนะคะตอนนี้กินอาหารก่อนแล้วค่อยกินของหวานเนาะ
เพราะว่าไม่มีกินอะไรแบบ
แต่ตอนที่ไปตักอาหารเราไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะเพราะว่าคนมันเยอะนะคะ คุ้มไหมคะน่าจะคุ้มอยู่นะเนาะ
เมื่อกี้คือ
นี่คุณแม่กินข้าวผัด
แต่ว่า
ทะเลนะคะ ของคุณพ่อก็จะเป็น
คือแหละจะบอกว่าอาหารสำหรับเด็ก
ซูชิ อาหารหลายอย่างมาก
แต่อาหารสำหรับเด็กก็มีน้อยแต่ว่า
ส่วนใหญ่จะเผ็ด
คือหนูไม่ ใช่แต่ว่า คือมันจะมีซูชิให้กินแต่ว่าหนูไม่ชอบกินซูชิหนูก็เลยมันมีไก่ป๊อปกับปลาหมึกคลุกฝุ่นปลาหมึกคลุกฝุ่นก็อร่อยมาก
ใช่ โอเคกินก่อนเนาะเดี๋ยวขอตัวไปกิน
แล้วก็ไก่ป๊อปก็ อร่อยมากนะคะก็เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ
ค่ะเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูตอนกินขนมหวาน โอเค
ค่ะแล้วก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะนี่คือเราขนมหวานที่เราตักมานะคะอย่างแรกก็จะเป็นเยลลี่ลูกกระตานี
ของช่อบเลย
แต่ว่า เป็นของ ปลอมนะทุกคนแต่ก็อร่อยเหมือนกันนะคะเพราะเราเคยกินแล้วนะต่อไปอันนี้ก็จะเป็นฟองดูนะมี ดูอยู่ตรงนี้ ทุกคนจะมาตรงนี้ จะเป็นฟองดูกับมันมีมาร์ชเมลโล่นะคะ แล้วก็จะเป็นแก้วแบบแก้ว แบบแก้วแล้วก็จะมีเป็นอันนี้อุ๊บมันแข็งมันแข็งนะมันเป็นพุดดิ้งมันแข็งแล้วก็
ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้เป็นผลไม้เนาะ
เป็นถ้วยผลไม้นะคะ ตัวนี้แบบขายดีมากนะตัวนี้
โอเค
นะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นคัพเค้กค่ะ ตัวนี้เป็น มาการองนะคะ ตัวนี้ก็
ก็จะเลือกเอาแต่ที่ชอบมากินเนาะ
เป็นพวกเค้กนะคะชีสสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้เราจัดเป็นธีมผีน้อยนะ ทุกคนเห็นไหมเห็นไหมทุก
มาหันมาค่ะหันมา
จะเป็น <laughs> ทุกอย่างอันนี้ก็จะเป็นผีน้อยหมดเลยนะคะ ยกเว้น
อ๋อโอเคโอเค
มาการองนะทุกคนเห็นไหม
โอเคค่ะ
นะคะ ต่อไปก็จะเป็นเค้กชีสนะคะ เป็นสีชมพูอันนี้เป็นเค้กชีสสีเหลืองต่อไปอันนี้เป็นโคน dark dark ดำๆนะคะตัวนี้ก็จะเป็นพวกถ้วยแบบถ้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
แต่ขนมก็จะหลากหลายนะคะเหมือนที่ตอนใช่
มาการองนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะค่ะ เป็นชีสเค้กใช่ไหมน่าจะใช่ แล้วก็อันนี้เป็นเค้กนะคะ เป็นรูปแบบนี้แล้วก็อันนี้เป็นสีดำโครงกระดูกนะคะ
โอเค
ใส่เดี๋ยวมา
เดี๋ยวปล่อยให้น้องยูรีกินก่อนเดี๋ยวคุณแม่จะ
เดี๋ยวเรามากินให้ดูสักชิ้นหนึ่งนะ
กินชิ้นหนึ่งก่อน
ชิมลูกกระต่ายดู
วิธีกินทำไง
ฮะ
วิธีกินต้องกัด
กัดได้
ไม่ใช่อ๋อต้องอย่างนั้นเลยเหรอ
นี่ เริ่มมาอย่างนี้ก็แกะ แกะเลยโคตรเลย อู้ ได้ออกมาเป็นอะไรไหมอ่ะ
กินได้
นี่คือว่า
วืบ วืบ
ก็ยังมีความหวานๆนะแล้วก็เหนียวมาก
จะกินหมดไหมคะเอามาตั้งสี่ลูกนะ
ไม่หมดแน่นอนเพราะเหนียว
อ๋อมีอีกแนะนำเพื่อนๆอีกว่าถ้ามาแล้วเนาะถ้าใครตักมาแล้วกินไม่หมดในหนึ่งจานอ่ะหนึ่งจานก็จะปรับ
จะปรับ
50 บาทต่อหนึ่งจานนะคะเพราะฉะนั้นมาแล้วต้องกินให้หมด
50 บาท ใช่เดี๋ยวเรามา
ต้องเลือกเอาน้อยๆก่อนตักน้อยๆก่อน
ชิมชีสเค้ก
โอเคให้ปล่อยให้พี่ยูรีกินเดี๋ยวคุณแม่จะไปพาไปดูอ๋อจะกินอีกเหรอ
เค้กอันนี้ มันเป็นเค้กอันนี้ เค้กแบบนี้
อืม อ่ะพี่ยูรีกินไปก่อนนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะพาเพื่อนๆไปดูเค้กแล้วก็ดูอาหารเนาะโอเค
ได้
นี่นะคะอาหารเยอะมากเลย นี่ค่ะ นี่ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำนะคะเป็นเครื่องดื่ม ก็ต้องมีตู้ไอศกรีมแมกนัมด้วยค่ะทุกคน ส่วนตู้นี้ก็จะเป็นตู้เครื่องดื่ม แวบอร่อยไหมคะ คุณแม่จะพาไปดู โซนนี้จะเป็นพวกอาหารนะคะเป็นข้าว นี่ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน โอเค
อันนี้รสชาติเหมือนโยเกิร์ตเลยค่ะ
อ่ะ
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยด้วยนะคะ บ๊ายบาย